ดูสิคะ เจ๊วานจะเลี้ยงแมวแบบนี้ทุกวัน วันนี้มาแค่สองตัว มันเป็นแมวขโมยค่ะ ดูน่ารักนะคะ ดูสิคะ ดู เจ๊เลี้ยงมันมาตั้งแต่ออกจากท้องแม่เลยนะคะ แม่มันก็หนีไปแล้ว ไอ้ตัวผู้มันมากัด ดูนี่กัดเนี่ย เห็นกระตา พรุนหมดทุกตัว เจ๊ไม่อยู่ เจ๊มัวไปทำงาน ดูสิคะ น่าสงสารแค่ไหน ธรรมดาจะมีถึง 10 ตัว เดี๋ยวนี้มันหายไปหมดแล้ว มาสู้ไอ้ตัวอื่นไม่ไหว นี่ซื้ออาหาร เจ๊ให้กินอาหารยี่ห้อนี้ มันกิน มันชอบกินกัน สงสารเลี้ยงไป なに มา お腹すいた なに เนี่ยมา おいで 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 มา おいで おいで เนียวค่ะ นี่ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ แมวขโมยนะคะ พอเจ๊มามันจะมาหาเจ๊ตลอดเลย นี่ หิวข้าวกันแล้ว เนียว นี่อีกสองตัวนะคะ นี่ก็โดนกัดเลยนี่ นี่โดน หนี หนีกันไป เออ วากาตะ วากาตะ แง้วแง้ว มาไม่ทันเขา เลยได้กินอาหารแห้ง เอาไว้เยอะไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวฝนตกเปียกเสียหมดค่ะ นี่ดูน่าสงสาร กินกันเนาะ ชีวิตคนก็แค่นี้ ช่วยกันแบ่งปันให้สัตว์กินบ้าง